พระธรรมของผู้เผยพระวจนะเอเสเคียล ในวิดีโอแรกเราได้พบกับเอเสเคียลผู้เป็นปุโรหิต เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเชลยที่ถูกนำไปยังบาบิโลน และเขาได้พบกับพระสิริอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าที่ควรอยู่ในพระวิหาร แต่พระสิรินี้กลับปรากฏกับเขาในบาบิโลน แล้วเอเสเคียลก็ได้ค้นพบว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะการกราบไหว้รูปเคารพและความอยุติธรรมของอิสราเอลได้ขับไล่พระเจ้าให้ทอดทิ้งพระวิหารของพระองค์ และถึงแม้จะยังมีความหวังในอนาคตอยู่ แต่พระธรรมเล่มนี้ก็ค่อยๆเปิดเผยถึงการพิพากษาของพระเจ้า ซึ่งจะเริ่มต้นที่อิสราเอลก่อน และจากนั้นจึงเป็นบรรดาประชาชาติรอบๆอิสราเอล แล้วเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นในบทที่ สามสิบสาม เอเสเคียลได้รับรายงานว่าการปิดล้อมกรุงเยรูซาเล็มจบแล้ว นครนั้นล่มสลายลงแล้ว พระวิหารถูกทำลาย คำเตือนที่น่าสะพรึงของเอเสเคียลเป็นจริง การพลัดถิ่นเป็นหายนะน่าสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล และทำให้เกิดคำถามว่าพระเจ้าได้ทอดทิ้งอิสราเอลแล้วอย่างนั้นหรือ แต่หากเราจำได้ในตอนท้ายของบทที่ สิบเอ็ด นั้น พระเจ้าสัญญาว่ายังมีอนาคตสำหรับอิสราเอลรอคอยพวกเขาอยู่หลังจากการพลัดถิ่น พระธรรมตอนที่เหลือจึงออกแบบมาเพื่อพิจารณาถึงถ้อยคำแห่งความหวังของเอเสเคียล โดยเริ่มต้นจากอิสราเอลก่อน จากนั้นจึงเป็นบรรดาประชาชาติและสิ่งทรงสร้างทั้งมวล ความหวังของอิสราเอลนั้นเริ่มต้นจากการที่พระเจ้าสัญญาว่าจะตั้งดาวิดคนใหม่ คือกษัตริย์เมสสิยา ผู้ซึ่งจะเป็นผู้นำในแบบที่อิสราเอลต้องการมาตลอด แต่ไม่เคยได้รับ และอิสราเอลใหม่จะอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เมสสิยา และจะเป็นประชากรที่ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ พระเจ้าจะจัดการกับใจมักกบฏของพวกเขาโดยการให้ใจใหม่ เหมือนกับที่โมเสสสัญญาไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ พระเจ้ากล่าวว่าพระองค์จะนำใจหินของพวกเขาออกไป และส่งพระวิญญาณมาในประชากรของพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้ใจใหม่ที่สามารถรักและเชื่อฟังพระเจ้าได้ แนวคิดนี้เองพัฒนากลายไปเป็นภาพนิมิตต่อไปที่แสนแปลกประหลาด เอเสเคียลได้เห็นหุบเขาใหญ่กว้างที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมาก พระเจ้าบอกกับเขาว่านี่คือภาพเปรียบเทียบให้เห็นถึงสภาพทางจิตวิญญาณของอิสราเอลในตอนนี้ พวกเขากบฏต่อพระเจ้า จนส่งผลให้พวกเขาต้องพลัดถิ่น และคนจำนวนมากต้องตายไป ยิ่งกว่านั้น ภาพนี้ยังเปรียบเทียบถึงความสัมพันธ์ในพันธสัญญาที่ตายไปแล้วของพวกเขาด้วย พระเจ้าบอกกับเอเสเคียลว่า พระวิญญาณของพระองค์จะมาเพื่อทำให้ประชากรของพระองค์กลับมามีชีวิต จากนั้นก็มีลมพัดมา และทำให้กระดูกทั้งหลายลุกขึ้น ลมนั้นทำให้กระดูกเหล่านั้นกลับมามีลมหายใจและชีวิต แล้วเนื้อหนังก็ค่อยๆปรากฏออกมาเหนือกระดูกเหล่านั้น แล้วภาพที่เอเสเคียลเห็นก็เป็นภาพของผู้คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าของเขา นิมิตนี้ทำให้เราย้อนนึกกลับไปถึงเรื่องการทรงสร้างมนุษย์ในปฐมกาลบทที่สองซึ่งพระเจ้าสร้างมนุษย์ด้วยดินและลมหายใจของพระองค์ อิสราเอลและมนุษยชาติกบฏต่อพระเจ้าจนนำมาซึ่งความตาย ความหวังเดียวที่มีคือการที่พระเจ้าทำการสร้างใหม่และสร้างมนุษย์ขึ้นใหม่ในแบบที่พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์แห่งความรักกับพระเจ้าและกับคนอื่นๆได้อย่างแท้จริง แต่ถึงแม้พระเจ้าจะจัดการกับความชั่วร้ายในจิตใจของประชากรของพระองค์แล้ว ก็ยังมีคำถามบางข้อที่ไม่มีคำตอบ อย่างเช่น แล้วความบาปที่ยังสร้างปัญหาอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติล่ะ และพระวิหารในอนาคตที่ซึ่งพระเจ้าจะมาสถิตล่ะ นี่คือสิ่งที่เนื้อหาสองส่วนสุดท้ายของพระธรรมเล่มนี้กล่าวถึง เริ่มต้นจากในบทที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า ซึ่งกล่าวถึงพระสัญญาว่าท้ายที่สุดพระเจ้าจะมากำจัดความชั่วร้ายท่ามกลางบรรดาประชาชาติ โดยความชั่วร้ายนี้ถูกบรรยายโดยการให้เป็นบุคคล คือเป็นผู้ปกครองชื่อโกกจากอาณาจักรมาโกก ชื่อนี้มีที่มาจากชื่อในลำดับพงของอาณาจักรและดินแดนโบราณตามที่ปรากฏในปฐมกาลบทที่สิบ ชื่อนี้สื่อถึงประเทศมหาอำนาจจากอดีตอันไกลโพ้น เอเสเคียลหยิบเอาชื่อโบราณจากในพระคัมภีร์มาเป็นภาพเปรียบเทียบถึงบรรดาอาณาจักรที่โหดร้ายทั้งหมด เราพบว่าโกกนั้นร่วมมือกับอีกเจ็ดอาณาจักรซึ่งมาจากทิศทั้งสี่ นี่เป็นภาพตัวแทนถึงบรรดาประชาชาติทั้งหมด และนี่เองทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเอเสเคียลถึงบรรยายโกกด้วยภาพที่เขาใช้บรรยายถึงกษัตริย์ของไทระและฟาโรห์ของอียิปต์ในตอนต้นของพระธรรมเล่มนี้ สำหรับเอเสเคียลแล้ว โกกเป็นภาพรวมของส่วนผสมของผู้คนเลวร้ายรุนแรงสุดๆในพระคัมภีร์ โกกเป็นต้นแบบของมนุษย์ที่กบฏต่อพระเจ้า ในบทนี้เราพบว่าโกกกำลังต่อต้านแผนการของพระเจ้าที่จะรื้อฟื้นประชากรของพระองค์ และโกกก็มาเพื่อทำลายประชากรของพระองค์ เหมือนกับฟาโรห์ในพระธรรมอพยพ แต่พระเจ้าก็สำแดงความยุติธรรมของพระองค์ลงมาเหนือโกก โดยความยุติธรรมนี้ถูกบรรยายเป็นฉากที่ดูเข้าใจได้ยากและไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ หากเราคิดว่าฉากเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นลำดับ เพราะในตอนแรกโกกและกองทัพของเขาถูกทำลายไปด้วยแผ่นดินไหว แต่หลังจากนั้นก็ถูกทำลายด้วยไฟอีกสองครั้ง แล้วพระเจ้าก็มาทำลายโกกและกองทัพของเขาในทุ่ง ซึ่งพวกเขาได้ถูกฝังไว้หลายเดือน เห็นได้ชัดว่าฉากเหล่านี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และภาพเปรียบเทียบ เอเสเคียลใช้ภาษากวีทุกรูปแบบที่ทำได้ เพื่อบรรยายว่าท้ายที่สุดแล้ว พระเจ้าแน่วแน่ที่จะจัดการกับความชั่วร้ายของมนุษย์ ซึ่งได้ทำลายโลกของพระองค์ เพื่อที่พระองค์จะเตรียมทางไว้สำหรับสิ่งทรงสร้างใหม่ และเมื่อความชั่วร้ายท่ามกลางบรรดาประชาชาติถูกจัดการลง เนื้อหาตอนสุดท้ายของพระธรรมเล่มนี้ก็บรรยายถึงภาพของอนาคตที่การทรงสถิตของพระเจ้าจะกลับมาอยู่กับประชากรและในพระวิหารของพระองค์เพื่อจะรื้อฟื้นจักรวาลนี้ เริ่มต้นด้วยการที่เอเสเคียลได้รับนิมิตที่เต็มไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับพระวิหารและนครแห่งใหม่ ทูตสวรรค์นำเขาให้เห็นพื้นที่ในพระวิหารใหม่ซึ่งยิ่งใหญ่และโอ่อ่ายิ่งกว่าพระวิหารของโซโลมอนที่นั่นมีแท่นบูชาใหม่ปุโรหิตใหม่ระบบการนมัสการใหม่เอี่ยมหลังจากจบทัวร์นี้แล้วบัลลังก์รถม้าของพระเจ้าที่เขาเห็นจากนิมิตแรกก็มาปรากฏ และเข้าไปในพระวิหารหลังใหม่นี้ทีนี้ความหมายของนิมิตเรื่องพระวิหารที่ว่านี้เป็นประเด็นถกเถียงกันมายาวนานคริสเตียนและยิวบางกลุ่มเชื่อว่าวันหนึ่งภาพนิมิตนี้จะสำเร็จตามตัวอักษรเป๊ะๆและเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้ก็เป็นพิมพ์เขียวของพระวิหารใหม่ที่จะถูกสร้างขึ้นเมื่อพระเมสสิยากลับมาและนำอาณาจักรของพระเจ้ามาถึง ทว่าคริสเตียนและยิวบางกลุ่มก็คิดว่านิมิตนี้เป็นเหมือนกับนิมิตอื่นๆของเอเสเคียลคือเต็มไปด้วยภาพสัญลักษณ์และแสดงถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่กลับมายังประชากรของพระองค์ในอาณาจักรพระเมสสิยา ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาในรูปแบบของสิ่งปลูกสร้างตามตัวอักษร แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกมุมมองไหนสิ่งสำคัญก็คือว่าเอเสเคียลไม่เคยเรียกนครนี้ว่าเยรูซาเล็มเลย ซึ่งในบทที่ สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด นั้นตอบเราว่าทำไม เอเสเคียลเห็นแม่น้ำสายเล็กๆไหลออกมาจากพระวิหารผ่านธรณีประตูและขั้นบันได จากนั้นค่อยๆกลายมาเป็นแม่น้ำเชี่ยว และแม่น้ำนั้นก็ไหลออกมาจากพระวิหารออกจากเมืองเข้าไปยังทะเลทรายไปยังที่ที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของแผ่นดินโลกคือหุบเขาทะเลตาย เมื่อแม่น้ำนี้ไหลไปที่ใดที่นั่นก็มีต้นไม้และชีวิตเกิดขึ้น แล้วจากนั้นทะเลตายก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นทะเลที่มีชีวิต เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆ ภาพทั้งหมดเหล่านี้มาจากภาพของสวนเอเดนในปฐมกาลบทที่หนึ่งและสองแล้วเราก็เริ่มเห็นว่านิมิตของเอเสเคียลนี้เป็นเรื่องระดับจักรวาล แผนการที่พระเจ้าวางเอาไว้นั้นคือการรื้อฟื้นมนุษยชาติและสิ่งทรงสร้างทั้งมวลให้กลับไปอยู่กับพระองค์ผู้ประทานชีวิตดังนั้นแล้วพระธรรมเล่มนี้จึงจบลงด้วยชื่อของนครที่เป็นสวนนี้ซึ่งชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตที่นี่และภาพนิมิตของเอเสเคียลก็จบลงอย่างเต็มไปด้วยความหวังแห่งอนาคต มนุษยชาติใหม่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใหม่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ประทานชีวิต เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความยุติธรรมของพระเจ้าและนั่นคือสาระหลักของพระธรรมเอเสเคียล